สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Focus on the Good นะคะ อี พี ที่หนึ่งค่ะ วันนี้เราจะมาให้เคล็ดลับความรวยกันค่ะ ไปปรับใช้ในชีวิตเพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นและประสบความสำเร็จค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กฎข้อที่หนึ่ง กฎของความเชื่อที่บอกว่าเราเองก็สามารถรวยได้ ถึงแม้เราเนี่ยจะเป็นเพียงลูกตาสีตาสา เราก็สามารถรวยได้ค่ะ ด้วยการเปลี่ยนชีวิตของตัวเราเองนะคะ ได้ด้วยมือของเรา เงินนั้นหาได้ง่ายๆ และถ้าเรารวยแล้ว เราก็สามารถแบ่งปันกับผู้อื่นได้ ให้บอกกับตัวเองไว้แบบนี้นะคะ กฎข้อที่สอง กฎแห่งการเพิ่มพูนค่ะ ทักษะตอนนี้นะคะ คืออาวุธค่ะ ต้องมีครบมือ คือต้องเพิ่มพูนทักษะอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ไม่สามารถรู้ได้ ทักษะเดิมๆคงไม่พอแล้ว ต้องจำไว้เลยนะคะว่า กฎแห่งการเพิ่มทักษะต้องมี และสุดท้ายนะคะ กฎข้อที่สาม คือกฎแห่งการพูดดีกับตัวเองค่ะ เราคือคนที่พูดกับตัวเราเองมากที่สุดนะคะในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นจงเลือกพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดี มีคำพูดบอกไว้นะคะว่า จงระวังความคิด เพราะความคิดกำหนดพฤติกรรม และการกระทำ และจงระวังการกระทำค่ะ เพราะการกระทำจะกำหนดความเคยชิน และจงระวังความเคยชินนะคะ เพราะความเคยชินเนี่ยจะทำให้เป็นนิสัย และสุดท้ายเลยค่ะ ระวังนิสัยของคุณเอง เพราะมันเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณค่ะ นี่นะคะ ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เรื่องเงิน เรื่องง่ายค่ะ แค่คุณเนี่ยเริ่มลงมือทำและปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ความรวยจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปค่ะ แต่จะกลายเป็นความจริงที่คุณสร้างขึ้นมาเองได้ ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆก้าวที่คุณเดินไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในการให้เคล็ดลับความรวย อี พี ที่หนึ่ง หากคุณชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ